สวัสดีครับด้วยแฟนจีเวนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ไม่ได้มารีวิวของนะครับผม วันนี้จะมาบอก ว่าที่ไม่ได้ลงคลิปหลายๆวัน เพราะว่าผม ยังไงดีอะใช้เสียงเยอะแล้วมันเจ็บคอมากทุกคนคือมันไม่สามารถตะเบงเสียงได้นะครับผม คือจะกระตู้หูแบบตอนที่รีวิวของไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยทุกคนคือมันเจ็บคอมากๆนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้ามันเสียงมันไม่ร่าเริง <laughs> ก็เลยรู้สึกว่า ผมไม่เรียกไงไม่ใช้เสียงดีกว่าอะไรเงี้ยก็ใครที่รอดูคลิปเปิดของ My Hero ผมคงต้องแบบ ต้องพักก่อนในช่วงนี้นะครับผมเพราะว่า ไม่มีแรงพูดจริงๆ คือแบบ แรงพูด ยังไงวะ ไม่ค่อยอยากพูดเลยทุกคนคือแม่งเจ็บคอนะครับผมแล้วก็ มีเป็นหวัดนิดหน่อยแต่กินทิฟฟี่เข้าไปแล้วก็รู้สึก มันหายแล้วนะครับหวัดไม่ได้หนักขนาดนั้นหวัดนะแต่ว่ารู้สึกว่าเจ็บคอเนี่ยหนักเลยเพราะว่าหลังๆเนี่ยผมกินน้ำแข็งด้วยแล้วก็ คลิปแม่งใช้พลังงานเยอะมากนะครับผม <laughs> มันก็เลยมีความเจ็บคอนะครับผมหลังจากคลิปเดกูนั้นมาประมาณ2วันน่ะผมก็ คอก็แบบว่าใช้เสียงได้ไม่เยอะเท่าตอนที่รีวิวเดกูแล้วนะครับเจ็บคอจัดเลยทุกคนพูดจริง นะครับผม แล้วก็กินยาอยู่น่าจะหายเร็วๆนี้นะครับผม น่าจะหายเร็วๆนี้แล้วถ้าหายผมคงจะต้อง ทำคลิปชดเชยให้กับแฟนๆ My Hero นะเพราะว่า My Hero เนี่ยคนก็ขอเข้ามาพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็มันก็มีหลายลายแล้วตอนนี้ผมก็มีลาย My Hero เยอะนะ My Hero เยอะพอสมควรเลยแล้วเดี๋ยวผมจะ ทำชดเชยให้เป็น อย่างนี้นี่ไหม เอาเป็นเดือน My Hero Academy ดีไหมเอาเป็นเดือน My Hero Academy เลย จัด My Hero Academy เต็มๆให้ทุกคนได้ชมเลยนะครับผมเอาเป็นเดือนหน้าแล้วกันนะ ส่วน คลิปต่อไปคงจะรีวิวจิปาถะนะครับผมแต่ว่ารอให้เสียงหายกว่านี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เสียงแบบมันเจ็บคอจริงเลยมันไม่ไหวในการรีวิวมันร่าเริงไม่ออก <laughs> ใช่ คือมันร่าเริงไม่ออกเลยช่วงนี้ก็จะแบบซึมๆนิดนึงคือแบบมันเจ็บคอจริงๆนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้คนเป็นโควิดกันเยอะนะกูก็เสียวๆเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้มีอาการอย่างอื่นที่มันแบบ เรียกว่าที่มันร้ายแรงเพราะผมเป็น ผมเป็นโรคคล้ายๆกับภูมิแพ้อยู่แล้วเวลาอากาศเปลี่ยนเนี่ยผมก็จะแบบมันร่างกายมันจะปรับตัวไม่ค่อยทันประมาณนี้นะครับผมซึ่งไต้หวันเนี่ยผมจะบอกไต้หวันเนี่ยคือไต้หวันเนี่ยเวลาแม่งแบบมันร้อนทีนึงอ่ะ คือมันจะไม่ได้ร้อนอย่างเดียวเว้ยทุกคนคือมันจะร้อนประมาณ3วันแล้วก็หนาวประมาณ3วันฝนตกอีก2วันอย่างเงี้ยมันจะวนๆอยู่อย่างเงี้ยทุกคนคือร้อน2วันบ้างร้อน3วันบ้างหนาว2วันบ้างหนาว3วันบ้างอาทิตย์หนึ่งคือมึงไม่สามารถเดาอากาศของไต้หวันได้เลยถึงมึงจะดูกรมอุตุก็ตามนะทุกคนคือแบบ ไอ้เหี้ยมันทำให้แบบร่างกายกูปรับตัวอะไรไม่ทันเลยแต่ละวันเชื่อไหมว่าผมไม่สามารถ ไม่รู้ว่าจะใส่เสื้อกันหนาวหรือกูจะใส่เสื้อแขนสั้นหรือจะใส่เสื้อกันฝนหรืออะไรกูไม่มั่นใจเลยจริงๆทุกคนคือไต้หวันแม่งแบบ มันอยู่ยากพอสมควรเลยนะ <laughs> เหมือนแกนลายสภาพอากาศแต่ว่าอย่างอื่นมันก็ดีหมดอะเนาะแต่ว่าคือแบบสภาพอากาศไต้หวันคือแม่งเดือดจัดอะเหมือนอยู่แกนลายอะทุกคนให้นึกสภาพว่ามึง มันเป็นเกาะเล็กๆกลางทะเลอะทุกคนแล้วทุกอย่างที่มันอยู่ตรงเนี้ยคือมันวนๆๆๆไปวนมาอย่างเงี้ยลมเหนือลมใต้พัดผ่านคือแบบเกาะแบบเกาะเล็กๆกลางทะเลอะทุกคนมันก็เลยแบบสภาพอากาศมันเปลี่ยนบ่อยมากนะครับผมจริงใครอยากไปแกนไลน์ในชีวิตจริงอ่ะลองมาไต้หวันดูเผื่อมึงจะได้ประสบการณ์ดีๆแต่ตอนนี้เป็น <laughs> ตอนนี้ติด พวกโควิดกันอยู่ใช่ไหมก็เลยไปไหนกันไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่า ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวไต้หวันดูนะครับมันก็สนุกเหมือนอยู่ญี่ปุ่นกับอังกฤษอ่ะ ใช้คำว่าญี่ปุ่นกับอังกฤษผสมกันอะไรเงี้ย <laughs> นะครับผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะมาสวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนด้วยนะครับ ปีใหม่ไทยทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อย่าลืมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันด้วยนะครับผม ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับไม่เป็นโควิดแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้ว ไปจริงนะครับ <laughs> ไม่มีแค่ตอนนี้ <laughs> เหี้ยพูดไม่ออกจริงเจ็บคอไปแล้วครับผม